รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดดีแล้วทำความดีงามให้โลกนี้พวกเรามาคิดไปก้าวไปร่วมแรงร่วมใจ ใจเดียวกันให้มันดี สร้างเมืองที่คิดดีคิดดีคิดด้วยหัวใจโลกน่าอยู่ขึ้นกว่านี้ เริ่มต้นที่เมืองของความคิดดี คิดดีแลนด์
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขณะนี้ดิฉันอยู่ภายในบริเวณศาลเจ้าพ่อทัพตำบลสำโรงเหนืออำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการค่ะ พาคุณผู้ชมมากราบสักการะขอพรหลวงปู่ทวดไหว้ขอพรเจ้าพ่อทัพพร้อมทั้งทำบุญแก้ปีชงค่ะปีนี้ตรงกับปีระกาปีชวดปีเถาะและปีมะเมียค่ะเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศพร้อมๆกันเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับเวลานี้ วันที่ สิบเอ็ด มีนาคมกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบหก เรามาเจอกันที่ศาลเจ้าพ่อทัพทุกวันเสาร์นะครับทุกวันเสาร์ ในรายการคิดดีแลนด์นะครับก็ขอเชิญพ่อแม่พี่น้องครับคือคือเรามาพบกันทุกวันเสาร์ตอนเช้าตีห้าถึงตีห้าครึ่งนะครับทุกทุกทุกวันเสาร์ท่านท่านจะชมได้อยู่ตลอดเวลาคือที่เรามาถ่ายทำที่ศาลเจ้าพ่อทัพนั้นเกี่ยวกับเรื่อง คือการที่ศาลเจ้าพ่อทัพนั้นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมาย คือท่านพ่อแม่พี่น้องลองมาชมดูนะครับว่าศาลเจ้าพ่อทัพนั้น ตั้งอยู่ณตำบลสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการครับคือทุกคนก็ มาทำปีชงก็ได้จะมาไหว้หลวงปู่ทวดองค์ที่ใหญ่ที่สุดของจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็มีหลวงพ่อทันใจเทพทันใจท้าวเวสสุวรรณคือมีทุกอย่างฮะมีแม้กระทั่งศาลาเก้าวัดท่านจะไปไหว้พระเก้าวัดนี่ท่านไม่ต้องไปที่อื่นมาที่ศาลเจ้าพ่อทัพท่านได้ครบหมดทุกทุกอย่างนะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับมาที่ศาลเจ้าพ่อทัพ ศาลเจ้าพ่อทัพนั้นตั้งอยู่ณตำบลสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการนะครับคือท่านจะมากราบไหว้ศาลเจ้าพ่อทัพนั้นท่านมาไม่ยากหรอกครับ ท่านมาที่สี่แยกบางนาเป็นหลักนะครับแล้วก็วิ่งตรงมาทางจังหวัดสมุทรปราการประมาณสามกิโลเมตรท่านจะเห็นห้างอิมพีเรียลเวิลด์นะครับด้านขวามือท่านจะขึ้นสะพานนะครับท่านไม่ต้องขึ้นสะพานคือท่านไปลอดใต้สะพานแล้วก็เลี้ยวซ้ายตามถนนเข้ามาประมาณสามร้อยเมตรท่านก็จะเห็นองค์หลวงปู่ทวดที่ตั้งตั้งงานอยู่ณบริเวณศาลเจ้าพ่อทัพตำบลสำโรงเหนือจังหวัดสมุทรปราการของเรานะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือจุดสำคัญที่สุดก็คือ ผมขอกราบเรียนว่าการมีทำปีชงบนศาลเจ้าพ่อทัพนั้นนะฮะ เป็นแห่งแรกของประเทศไทย และปัจจุบันก็มีที่เดียวของประเทศไทยนะครับยังไม่มีที่อื่นที่อื่นทำยังทำไม่ได้ครับคือเพราะว่าจุดสำคัญที่สุดคือพิธีกรฮะคือผมจะมีพิธีกรกล่าวให้ท่านกล่าวตามกล่าวตามเนี่ยก็คือหมายความท่านจะ ได้หมดทุกอย่างนะครับพิธีกรจะกล่าวให้ท่านกล่าวตามเพราะว่าพิธีกรที่ที่ผมขอกราบเรียนว่าที่อื่นยังทำไม่ได้เนี่ยเพราะว่าเราต้องส่งพิธีกรเนี่ยไปเรียนที่ประเทศจีนแล้วก็ใช้ตำราสมัยโบราณจากประเทศจีนจริงๆมาทำที่ประเทศไทยของเราไม่ฉะนั้นมีอยู่ที่เดียวในประเทศไทยก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ที่กำลังชมไทยทีวีช่องห้ารายการคิดดีแลนด์เนี่ยนะก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องครับลองมาทำดูแล้วท่านจะทราบดีว่าการทำปีชงที่ศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ยท่านพิสูจน์ได้ด้วย ท่านพิสูจน์ได้ว่า ศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ยที่ผมว่าพิสูจน์ได้เพราะอะไรเพราะว่าท่านต้องมากล่าวตามพิธีกรกล่าวตาม ประเพณีสมัยโบราณจากประเทศจีนจริงๆ ถึงจะถูกต้องตามประเพณีสมัยโบราณที่ทำปีชงกันนะครับก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องที่มีปีชงหรือทำเสริมดวงก็ดีมาที่ศาลเจ้าพ่อทัพท่านจะพิสูจน์ได้ว่าจริงๆหรือไม่ที่ผมในนามประธานศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ยที่พูดยืนยันให้กับพ่อแม่พี่น้องที่กำลังชมไทยทีวี ช่องห้าในรายการคิดดีแลนด์เนี่ยเป็นความจริงหรือไม่ท่านมาพิสูจน์ดูนะครับแล้วท่านจะทราบดีนะครับอีกสักครู่จะขอเชิญชวนท่านไป ดูทำปีชงที่แท้จริงทำยังไงนะครับ
ยกเทียนแล้วว่าตามนะจ๊ะ เทพไทยสวยเอีย ขอถวายเทียน แสงเทียน นำความเจริญรุ่งเรือง มาสู่ชีวิต ยกถวายสามครั้งค่ะ ยกขึ้นยกลงเลยยื่นแขนวางเทียนด้านในเลยนะจ๊ะ ส่งเข้ามาค่ะ วางเลยค่ะ ยกผลไม้แล้วว่าตาม ขอให้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆ ถวายสามครั้งระหว่างข้างใน ยกเงินทองพร้อมกระดาษแดง ขอให้เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินท อง
ร่ำรวยเงินทอง
ถวายสามครั้งระหว่างที่เดิม ดึงกระดาษสีชมพูนะจ๊ะที่เราเขียนมานะจ๊ะแล้วถอยหลังคุกเข่าอ่านนะคะอ่านเริ่มต้นจากชื่อของเราก่อนนะจ๊ะ ปัดสิ่งไม่ดี สิ่งชั่วร้าย สิ่งอัปมงคล โรคภัยไข้เจ็บใดๆปัดออกไปให้หมดจากตัวเราสิบสามครั้งค่ะคุ้มครองเราทั้งปีค่ะ ยกกาโคมทองของเราขึ้นมาค่ะเพื่อเราจะขอโชคลาภเงินทองจากองค์เทพไทยสวยเอียนะคะใช้สองมือนะคะสามครั้งอย่าให้เลยหัวเริ่มเลยค่ะ เทพไทยสวยเอียขอโชคลาภเงินทองสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยเงินทองตลอดปีเลยนะจ๊ะ ครบระวังจ้า ยกผลไม้ เทพไทยสวยเอีย ขอลาผลไม้ไปทาน ขอให้ท่านคุ้มครอง ให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บใดๆ ให้มีหน้าที่การงาน การเงิน เจริญรุ่งเรือง ครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยเงินทองค่ะขอพรเพิ่มเลยนะจ๊ะอยากได้อะไรเพิ่มเติมจ้า
ทุกท่านที่ทำงวดนี้ครั้งนี้นะครับท่านไปดู ไทยทีวีช่องห้าวันเสาร์ที่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์เวลาตีห้าถึงตีห้าครึ่งนะครับแล้วก็อีกเทปหนึ่งก็ตีห้าครึ่งถึงหกโมงนะครับท่านทุกท่านจะได้ออกทีวีช่องห้านะครับเป็นไงครับทุกท่านอย่างที่ผมพูดไหมฮะคือมันรู้สึกผิดปกติกับที่เราก่อนจะทำ ผิดไหมฮะผิดทุกท่านผมรับรองว่าผิดทุกท่านแล้วท่านจะทราบดีว่าที่มาทำ ปีชงที่ศาลเจ้าพ่อทัพเนี่ยให้มันถูกต้องตามประเพณีที่เขาทำปีชงจริงๆเพราะว่าผมเองต้องส่งเจ้าหน้าที่ไปเรียนที่ประเทศจีนเพื่อจะมาทำในประเทศไทยให้มันถูกต้องตามประเพณีสมัยโบราณจากประเทศจีนจริงๆฉะนั้นถ้าทุกท่านจะพิสูจน์ได้ว่าการทำปีชงที่ศาลเจ้าพ่อทัพนั้นทุกท่านพิสูจน์ได้ฮะว่า ถูกต้องตามประเพณีจริงไหมเพราะว่าทำแล้วเนี่ยท่านจะสบายใจท่านจะผิดไปทุกท่านนะครับก็ขอเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบถ้าท่านยืนยันว่าผิดจริงแล้วก็ถูกต้องแล้วครับที่มาทำที่นี่นะครับขอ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 บคุณทุกๆท่านนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับวันนี้คือเป็นวันที่สิบเอ็ดเป็นวันเสาร์ที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์สอง พันห้าร้อยหกสิบหก ผมเองในนามประธานศาลเจ้าพ่อทัพก็ขออารัธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ อยู่บนศาลเจ้าพ่อทัพก็ดีอยู่ที่องค์หลวงปู่ทวดคือทุกทุกพระองค์ที่ศักดิ์สิทธิ์ของบริเวณศาลเจ้าพ่อทัพทุกๆพระองค์จงประทานพร ให้ท่านผู้ชม ไทยทีวีช่องห้าในรายการคิดดีแลนด์ในวันนี้นั้นจงประสบแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งหนึ่งประการใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตลอดไปขอขอบคุณพระคุณท่านทุกๆท่านครับขอบคุณครับ
คุณผู้ชมท่านใดมีความประสงค์ที่จะทำบุญแก้ปีชง สามารถมาได้ที่ศาลเจ้าพ่อทัพตำบลสำโรงเหนืออำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการแห่งนี้ได้ทุกวันนะคะ ที่นี่เปิดตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาไปจนถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาค่ะ เชิญชวนคุณผู้ชมมากราบสักการะขอพรหลวงปู่ทวด ไหว้ขอพรเจ้าพ่อทัพกราบสักการะพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เก้าวัดดังแห่งประเทศไทยที่ได้อัญเชิญมาไว้ที่ศาลเจ้าพ่อทัพแห่งนี้ค่ะ พร้อมทั้งเชิญชวนคุณผู้ชมไหว้ขอพรหลวงพ่อทันใจเทพทันใจและไหว้ขอพรท้าวเวสสุวรรณที่แกะสลักด้วยหินอ่อนนำเข้ามาจากประเทศพม่าค่ะ ช่วงต่อไปเรายังมีเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจนะคะ คุณผู้ชมโปรดติดตามค่ะ
ร้อยแปดพันเก้าเราคิดไป คิดหมดทุกเรื่องเปลืองหัวใจ ขอปล่อยทุกอย่างวางเอาไว้ คิดแต่เรื่องหนุกสุขหัวใจ คิดถึงเธอเหลือเกิน ความคิดนี้ดีที่สุด คิดถึงหมดหัวใจ